สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ 7 บาปนะฮะ patch ใหม่กับ patch collabo นะครับไททันนะฮะวันนี้เราก็กาชาเหมือนเดิมนะครับ ตัวใหม่มาแล้วก็กาชาเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เราจะเกลือหรือไม่เกลือกันนะฮะเรามารอลุ้นไปพร้อมกันเลยนะฮะหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็เกลือไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตู้ใหม่ก็จะเป็นสุ่มคัดสรร collabo return นะครับ มีตู้อะไรบ้าง
の巨人は
มีสุ่มการันตี SSR Collabo Return นะครับซื้อมาแล้วนะ
この島の 外にある全てを
ใครข้อมูลตู้นะฮะ
この世から。
ก็นี่ สำหรับใครที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ย เหมือนเดิมนะฮะ คือเราเลือกไม่ได้นะฮะ เราสุ่มเหมือนกันนะครับ เนี่ย สุ่มจากไอตัวพวกเนี้ย นะฮะ ได้ตัวใหม่ก็ดีไป ได้ตัวเก่าก็ <laughs> คิดว่าไม่คุ้มนะฮะ ก็ อันนี้ไม่จำเป็นนะฮะ เรามาดูตู้หลักกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
この島の外にあるすべての地表を踏み鳴らす。
ก็จะมี เอเลนเยเกอร์นะฮะไม่ใช่สิต้องบอกว่าพีเสดิร์ดมาวันนี้เราจะมาตามหากันว่าเราจะได้พีเสดิร์ดเนี่ย
そこにある命を駆逐するまで。
ulti เท่าไหร่กัน <laughs> โอเค แล้วก็มีรีวายตัวใหม่นะฮะ ตัวเก่าที่ผมยังไม่มีเนี่ย ก็จะมีเอเลนเขียว รีวายนี่ไม่ต้องออกก็ได้นะ แจกอะถ้าแจกเราไม่ต้องออก แล้วก็มิคาสะออกก็ได้ครับ ulti ก็ยังไม่ตัน จริงๆรีวายออกก็ได้แหละ ขอให้ ulti มันตันก็พอ ตู้นี้เนี่ยดีหมดเลย ไม่ดีอยู่แค่2ตัวนั้น ใช่ไหม3ตัวเลย ไอเนี่ยเดียนเน่เนี่ยโกเทอร์เนี่ย ไอเนี่ยมาทำไมกัน โอเค ไอพวก7ไฮยานะเนี่ยผมยังไม่ตันก็ถือว่าโอเค ส่วนใครที่ยังขาดล็อกซี่เนี่ยตู้นี้ก็มีนะครับ ทีนี้ ถามว่าตู้นี้เนี่ยเปิดดีไหม ก็ถ้าเกิด ใครไม่ขัดสนเรื่องเพชรหรือว่าไม่ขัดสนเรื่องเงินในการเติมตู้เฟสตัวถัดไปก็ อันนี้แล้วแต่เลยครับแต่ว่าถ้าเกิดใครจะเปิดเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเปิดได้ตัวใหม่สักตัวหนึ่งก็คิดว่าน่าจะพอนะหอมปากหอมคอ คิดว่าเอาเพชรไว้เปิดตัวเฟสน่าจะดีกว่านะครับแต่ถ้าใครไม่อย่างที่ผมบอกถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเงินเรื่องเพชร ก็เปิดไปเลยก็ได้ครับนะถือว่าเก็บพลัง ID ด้วยนะครับนะเอเลนกับรีวายออกหน่อยนะจะได้ทำคลิป PVP บ้างนะช่องเราเนี่ย PVP ไม่ค่อยทำโอเคเราก็มีตั๋วเราใช้ตั๋วไปก่อนแล้วกัน มา เริ่มกันที่ roll ออกได้ไหมแบบ roll แรกเนี่ยคือออกเอเลนกับรีวายเลยคู่กันมาหน่อยมาหน่อยไม่เคยออก SSR ตั้งแต่ roll แรกอ่ะขอแบบเฮ้ยวันนี้ได้ว่ะเฮ้ยวันนี้ใจดีแปลกๆผมกดอัดยัง โอเคอัดแล้วเนาะ ถ้ายังไม่กดอัดนี่คือจบเลยนะ พูดไปแล้ว300เพชรแล้วลืมอัดเนี่ยโอ้โหจบเลย เอ้ยดึง มาแน่นอนแหละ ดีเอ็นเน่เนี่ยโอ้เอสคานอแดงเนี่ย โกเทอร์แดงเนี่ยมาแน่นอนเลยสภาพนี้ มา ขอมิถ้าไม่ออกตัวอะไรดีขอมิคาสะหรือเอเลนหรือไม่ก็รีวายก็ได้นะไม่ต้องเอาตัวเก่าๆมา งั้นขอตัวที่มันยังไม่ตันอ่ะ นะหรือตัวที่มันยังไม่ครบอ่ะออกมามั่ง นะ มาออก เอ้ยโอเค โอเคถือว่า โอเคอยู่นะเพราะว่าเอเลนเนี่ยผมก็ไม่มีนะ นานมากฝ่าจะ rerun โอเคคิดว่าน่าจะหมดแล้ว skip เลยแล้วกัน เราก็ได้เอเลน เอ๊ะแล้วผมเพิ่งนึกได้นะว่า คนภาคเนี่ยดัตกับเอเลนเนี่ยคนเดียวกัน <laughs> เรามีพระเอกที่แบบภาคโดยคนเดียวกันในสองคนอยู่ในเกมเดียวกันโอ้สุดยอด นะครับ ไปที่โลถัดไปกันเลยแล้วกันจริงๆถ้าออกเป็นพีเสดิร์ดเลยมันจะดีกว่า <laughs> กิ่งไม้เทพป่ะเนี่ย โอ้โหให้แล้วคือไม่ออกแล้วใช่ไหมเฮ้ยรับได้วะกิ่งไม้รับได้ ว่าไงว่าไงกิ่งไม้รับได้แล้วไง ดึงเลยสีลงไหมสีลงขอสีลงนะเพื่อนนะ สีทองก็ยังดี เฮ้ยลุงด้วยเฮ้ยวันนี้มันใจดีแปลก โอ้โห วันนี้เน็ตบับเบิ้ลใจดีแปลกๆนะ ผมว่าตู้เฟสตู้หน้าเนี่ยผมน่าจะแบบ มีร้านหมดร้านอ่ะเอาจริง มา ถ้านายใจดีจริงนายต้องแตกทองให้เราเกียร์มอเสีย กอกีอูส มันใจดีแปลกๆเงี้ยผม กลัวจะเป็นไอ้สามตัวนั้นอ่ะไอ้สามตัวที่มันตันไปแล้วอ่ะ อย่าเลยนะอย่ามาเลยนะขอเป็นถ้าไม่ออกตัวคอลลาโบเนี่ยขอเป็นพวกเจ็ดหายนะก็ได้ นะเจ็ดหายนะมา เอ้ย จินโซซาสกิโย
懐かしいな。
เฮ้ยมันมาไวมากโอ้ น่ะ คนที่ดูอยู่ตอนนี้น่าจะสาบแช่งผมเรียบร้อยแล้วล่ะคนที่หมดแบบ600แล้วได้ตัวเดียวเนี่ยน่าจะสาบแช่งผมแล้ว กด dislike รัวๆแน่นอนคลิปนี้ โอเค เราก็ได้มาแล้วนะฮะกับปีกแห่งเสรีภาพปีกแห่งอิสรภาพสิ รีวายเฮโจนะครับ สำออนของทุกคนนั่นเอง ไปโอ้มีกำลังใจมีกำลังใจผมว่ามาดีอย่างนี้นี่300หลังนี่ไม่น่ามีอะไรแน่เลยน่าจะกินแกบ มาโอ้ เฮ้ยมาดีทรงดีทรงดี สะท้อนหน่อยเพื่อนสะท้อนหน่อย บอกให้รู้ว่าเราเอาจริง รับได้ก็ได้อ่ะโอเครับได้ขอแบบกิ่งไม้เทพเมื่อกี้ <coughs> หรือตู้นี้เขาปล่อยเลทนะผมไม่แน่ใจ เฮ้ย สีทองก็ยังได้อยู่แตกลง เฮ้ยเฮ้ยลุงจริงโอ้ไม่ได้พูดเล่น ลุงจริง โอ้โห dislike น่าจะไม่ต่ำกว่า100ดูแล้ว มา ตัวที่3ใช่ไหมตัวต่อจากเดียเน่ใช่ไหม ไม่เอานะไม่เอา3ตัวนะผมขออย่างเดียวอย่าออกเลยเดียเน่ออกไปแล้วเดียเน่ไม่มาแล้ว มา ออกพีเสเดิร์ด
敵を駆逐する。
เฮ้ยพีเสเดิร์ดจริง
俺
โอ้ มาจริง เอาไงเราทีนี้ นี่ เรามาขนาดนี้เราก็ต้องไปต่อใช่ไหม เออ เฮ้ย ได้ของใหม่ครบแล้วอ่ะผมขาดใครอ่ะผมไม่ขาดแล้วดิเพราะว่ารีวายมันแจกฟรี ถือว่าผมได้ซีรีส์นี้ผมเก็บครบทุกตัวแล้วเนี่ย มาจริงอ่ะ เขามาจริงอ่ะพีเสดิร์ดอ่ะเขามาจริง ไปเราก็เดี๋ยวนะมันมีตัว เราเลือกใครเดียระหว่างพีเสดิร์ดกับเอเลนอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเปิดครบก่อนแล้วเราค่อยตัดสินใจแล้วกันไป มาหรือจริงๆแล้วเราควรจะเก็บเพชรไว้ซื้อ skin เอ๊ะหรือไม่ก็เปิดตู้หน้า แต่ไม่เป็นไร คิดซะว่านานๆมันมาทีแล้วคิดว่ามันไม่น่าจะกลับมาแล้วด้วย เอาจริง ไอ้ collab เนี่ยผมก็รอลุ้นเหมือนกันนะผมอยากได้แบบเป็นไททันปอกกับเอนนี่มากกว่าไอเอเลนกับรีวายนะผมว่า เฮ้ย มาแบบทรงดีอย่างเงี้ย โอเคนี่แหละ Netmarble เมื่อกี้มันแค่เกมจากค่ายอื่นนะ ไป skip เลยผมว่าไม่น่ามีหรอก นะ นี่แหละ Netmarble ที่เราคุ้นเคย โอเค มา เฮ้ย เลยกระชากดาบไวอย่างงี้ต้องอีกสักตัวแล้วเปล่าสะท้อนกลับ <laughs> สะท้อนกลับเต็มหน้าเลยเป็นไงล่ะ skip เลยแล้วกัน นี่แหละค่อยเป็น Netmarble ที่เรารู้จักหน่อย มารอบนี้เป็นไรเฮ้ยดาบไม่หักโห ไม่แปลงร่างด้วยจบแล้ว ซัดมากระเด็น หมดแล้วอ่ะหมดช่วงโปรโมชั่นแล้วฮะผมว่า <laughs> เมื่อกี้ที่มัน rate ดีเพราะว่าใช้ตั๋วป่ะ ฮะ คือแบบใครเติมซื้อตั๋วนี่คือแบบแจก พีเสดิร์ดกับรีวายฟรีอย่างเงี้ย โอ้ โหกิ่งไม้ขอดกิ่งไม้เทพโอ้จบแล้ว สะท้อนหน่อยเพื่อนสะท้อน เอ้ย เจ็บจี๊ด ขอได้ไหมไม่อยากได้แค่ ulti หนึ่งอะขอสัก ulti สามก็ได้เพื่อนนะ ulti สามอะ ขอ ulti สามหน่อยเฮ้ยโอ้ ส่งมาดีนะแต่ว่าตายตรงแปลงร่างทุกตัวเลย เอ้ย เป็นไงล่ะ หาย เฮ้ยเรายังเหลืออีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเราได้อีกตัวหนึ่งนี่คือ วันนี้ถือว่าเราดวงดีนะเราผมยังไม่มีล็อกซี่ฟ้าเลย มาหน่อยล็อกซี่ฟ้ามาหน่อยมาหน่อยเพื่อน ให้แค่3ตัวเองเหรอ มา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  เฮ้ยรับได้รับได้รับได้มาเลย ล็อกซี่ฟ้าล็อกซี่ฟ้าหน่อยขาดอีกแค่ตัวเดียวขอหน่อย ลุง ไม่น่ามีอะไรแล้วผมว่าเราน่าจะแพ้ด้วย skip เลย โอเคเรากลับสู่เกมค่าย Netmarble โดยสมบูรณ์แล้วนะเมื่อกี้เราไปอยู่ ต่างโลกนะ ไอสามโลแรกเราไม่นับนะเราอยู่ต่างโลก มาเพื่อนขอโอ้โหกิ่งไม้เทพไม่อยากขอเลย สะท้อนหน่อยเพื่อน เอ้ยอ่ะหลับได้รีวายอีกตัวป่ะรีวายอีกตัว มาดึงเลยสีอะไรขอแบบสีทองไม่เอาไม่เอาไม่เอาเงินไม่เอาเงิน ทองก็ยังมีลุ้น ชนะหน่อยเพื่อนชนะหน่อย คงจะยาก โอ้โห อ่ะ เราก็มาถึง300ละ อ่ะ แม่ ขอล็อกซี่ไม่ขออะไรมากขอแค่ล็อกซี่ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยได้จริง โอเค ตอนนี้ mission เรา complete แล้ว300หลังนี่คือต้องแจกบ้างแล้วนะ รู้สึกไม่มีอะไรเลย โอ้ยคนดูบอกไม่มีอะไร นะก็ได้ไปแล้วเนี่ย <laughs> ตัวใหม่ ได้ตัวใหม่มันก็ดีอะแต่ว่าขอมากกว่า ulti หนึ่ง นะเริ่มโลภมากก็เงี้ย คือไงคือแบบ แจก rate ให้เราแบบดีใจเล่นแล้วก็ เชือดความรู้สึกเราทิ้งเงี้ยฮะ Netmarble เอ็นชาร์จตัวฟูเบส แพ้อีกละ วันนี้ชนะแค่3ครั้งเองนะดัต นะชนะมากๆเลย600อ่ะชนะ600ครั้งไม่ได้อ่ะ โหลดนานด้วยมาเฮ้ยเฮ้ยของจริงของจริงโหลดนานนี่ของจริงโอ้โห โอ้ โหลดตัวอะไรอ่ะเพื่อนโหลดพีเสดิร์ดสัก5ตัวได้ไหม มาไม่เห็น cutscene The One นานแล้วนะ นานๆจะมาที ไม่เอานะเอ้ย เดไม่ใช่เดวันเดเอ็ดคานอมาอย่างงี้ไม่เอานะไม่เอานะอย่านะอย่าส่งตัวเองมานะไม่เอา ขอแบบตัวอื่นนะเพื่อนที่ไม่ใช่3ตัวนั้นอ่ะได้ไหม นะ ไหนๆก็นานๆออกทีอย่าออกตัวเองเลยนะผม ขอร้องละนะ ครูเอลสันเฮีย ออก3ตัวได้ไหมนะเริ่มโลภมาก เอ้ย2ตัว โอเค วันนี้เราก็ ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะคิดว่า <laughs> ผมว่า ตัวที่2ใช่ไหม เป็นตัว collabo เนี่ยได้หมดเลยหรือ7หายนะก็ได้นะ collabo ตัวหนึ่ง7หายนะตัวหนึ่งก็ได้นะไม่เอา7บาป โอเค ออกพีเสด็จ
心臓を捧げよ。
ชินโซซาซาเกโยโอเค
懐かしいな。
เอ้ย คิดถึงเหลือเกินนาซึกาชินะ น่าคิดถึงเหลือเกิน มาจูโด แตกรุ้งไหมแตกรุ้งขอแบบแตกรุ้งหน่อย นะมาส่งไม่ โดเกต โหลดนานอย่างเงี้ยตัวดีหรือเปล่าเนี่ย วันนี้เน็ตเป็นไรนะฮะ เออ <laughs> มันขำมาอย่างนี้ทรงไม่ดีแล้วล่ะ เออเดฟอร์ส ส่งใครมาเฮเรีย เฮ้ยมาแล้วออก นั่นไงว่าแล้วมาจริงด้วย โอ้ย ส่งตัวเองมาทำไม โอ้จบแล้วโอ้โห ส่งตัวเองมาลงแข่งด้วย โอ้โห ไป ได้นะส่งมาอย่างนี้ได้นะแต่ขอแบบออกรัวๆได้นะ เออกิ่งไม้เทพอีกแล้วรอบนี้กระชากไว โต้โอ้โหไม่โต้อีกแล้วรีวายอีกแล้วป่ะเนี่ยอยากได้พีเสดิร์ดอ่ะขอพีเสดิร์ดหน่อยสินะ เออหลอก จะบอกว่าทอง อันนี้ตรงกลาง ลุงหน่อยลุงหน่อยแตกลุงก็ได้ลุงไหมอ๋อไม่เคมสกิปเลยแล้วกัน เออ ไป ดูทรงแล้วเราคงเลือกพีได้เลือกพีเสดิร์ด นะให้อันติมันเท่าๆกันเฮ้ยกับพริบตาอย่างนี้แปลงร่างสอง ต้องสะท้อนแล้วนะเพื่อน นะสะท้อนเอาตัวเองออกมาดัดเอาตัวเองอีกคนออกมา ส่งพีเสดิร์ดมาซะเอเลน เอาจริงๆมันน่าจะมี skin พีเสดิร์ดมาด้วยนะผมว่า เออ ตรงกลางแล้ววันนี้แบบระเบิดกลางทางไว้ ขอโทษครับ ระเบิดตรงกลางก็ได้ครับผมไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าออกลูก เออเคน มา ไม่แตกลุงหน่อยเหรอเพื่อน สุยา ตัวที่เท่าไหร่เมื่อกี้ผมลืมนับ ต้องออกแล้วล่ะ เอาจริงๆน่าจะมี skin พีเสดิร์ดแจกนะผมอยากได้ skin นั้นมากกว่าไอ้ skin ที่เขาทำมาอีก จูโด โหลดอีกแล้ว โหลดเอสคานอปะเนี่ย ไม่เอาแล้วนะโหลดเอสคานอ ทวิโก้ ตัดสินว่าเป็นตัวอะไรเพื่อน ตัดสินว่าเป็นลูน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ้ยมาออกพีเสเดิร์ด
バイバーイ。
โอเค bye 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 ไททัน โอ้ไม่เอาดิอย่าเล่นอย่างงี้สิโอ้ใจคอไม่ดี <laughs> ไม่กระพริบตาโอเคกระชากดาบไวโอ้โห cutscene ไวๆอย่างงี้มาอีกแน่นอน วิสะท้อนรับได้เฉย โชว์หน่อยโชว์หน่อยมัน ดัดโชว์หน่อยโชว์ให้เห็นว่าเราเอาจริง เราอยากได้ collabo แบบจริงๆ ขอสักตัว ulti หก ขอดูสถานการณ์ มีไหม โอเค นายทีหลังก็อย่าทำให้ลุ้นเซ่ ว่าไงว่าไงวัน โอ้ยกระพริบตา กระตุกไว้กระตุกไว้ สะท้อนหน่อยเพื่อน <laughs> หลับได้อีกแล้ว วันนี้นี่รับได้แบบยาวๆ ไหนดูซิ ออกอะไรลุงลุง <laughs> ทองก็แรงดีชนะหน่อยเพื่อนชนะหน่อย ชนะหน่อย แพ้ด้วย ว่าแต่ไอ้พวกตัวเก่าๆเนี่ยออกแค่เอเลนตัวเดียวเองนะ ขอมิคาสะหน่อยมิคาสะขาดอีก2ตัวเองเพื่อน ไม่ใช่2ดิ3ตัว รอบนี้ไม่น่าได้แล้วดู ขอลุ้นได้ไหมขอลุ้นอ่ะ นะ ขอลุ้นหน่อยขอลุ้นหน่อย มา ขอทองอ่ะไม่ใช่ อันเนี้ย skip ไหม skip โอเคโอ้โห rune โคตรเยอะ ไม่เอาเดี๋ยววันนี้มันออกมันไม่ควรจะออก7บาปเดี๋ยววันนี้ไม่ใช่วัน7บาปนะเพื่อน เสียดายไอ้เฮ้ยมาอีกแล้วส่งเอ็ดคานอมาอีกแน่เลยผมว่า ขอมิคาสะสัก2ตัวก็ได้อะไม่ต้องส่งเอ็ดคานอมาละ มา ขอสีลุ้งได้ไหม โอเค นึกว่าจะให้สีทอง มาเลยเอ็ดคานอ ไม่ใช่นะหมายถึง cutscene นะมาเลยไม่ใช่ออกในโล
まともには死ねません。
พอแล้วพอแล้วนะ ถ้าจะให้ดีออก The One อัน The One Ultimate นะเพื่อน เอ้ย The One ก็ได้เนี่ยเพราะ The One ก็ยังไม่ตัด3ตัวได้ไหมนะ โอ้2ตัวอยู่ติดกันเลย ถ้าไทซูออกมานี่คือ <laughs> โผล่มาแน่นอนเลย ไม่เอาแล้วนะ ไอ้นี่ก็ไม่ต้องออกมา เราเหลือ DNA ยังไม่ออกด้วย มันขำมาแล้ว จบแล้ว คอลลาโบเรา ออก เอเลนหน่อย มาจริงด้วย วันนี้ทำไมพูดอะไรมันออกอย่างนั้นตลอดเลย ถ้างั้นเราเอาใหม่ พีเสดิร์ดนะ มิคาสะนะ อย่างเงี้ย มิคาสะหรือพีเสดิร์ดก็ได้ ออก
敵を
ดีมากพีเสดิร์ด ขอบคุณที่นายยังออกเพื่อน โอ้ย ใจหายใจคว่ำหมด ออกครบแล้วนะ ไอ้7บาปเนี่ย ออกครบทุกตัวด้วย โอเค ทีนี้ปัญหาคือเราจะเลือกใครตอนจบ มากับพริบตา กิ่งไม้เทพจริงเปล่า กิ่งไม้เทพต้องส่งตัวใดตัวหนึ่งมาแล้ว มิคาสะก็ได้ นะ ตัวคอลลาโบนี่ยังไม่มีซีรีส์ไหนตันสักตัวเลย ท้อง เฮ้ย ลุงเลยเหรอ โอ้โห ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง ไหนๆก็เป็นกิ่งไม้เทพแล้วขอสัก2ตัว จะได้ไหม แตกลุงด้วย สุดยอด โอ้ แตกด้านหลัง มา ตัวถัดจากตัวนี้ป่ะ ตัวถัดจากไซมอนป่ะ ใช่ไหมอ๋อ ยังไม่ใช่ โอเค ฮิวโก้นะต้องส่งตัว collab มานะเพื่อน 7หายนะก็ได้ อย่าส่งไอ้7บาปพวกนั้นมา นะ ไซมอนด้วย นายไปช่วยฮิวโก้หน่อย ตัวนี้บอก อย่าบอกว่าออกตัว ถ้าออกตัวสุดท้ายเนี่ยมันต้องส่งตัวที่ดีมากมานะ อย่างตัวใหม่2ตัว หรือไม่ก็ collab อะเพื่อน สักตัวนึง ขอละไม่เอาแล้ว7บาปอะนะ มันตันจนไม่รู้จะตันยังไงแล้ว มา แตกลุงครั้งนี้ การแตกลุงครั้งนี้ เราจะได้ตัวอะไร <laughs> มีคาสะไปไหน ไอตอนที่เปิดอะช่วงแรกเนี่ยคือไม่ยอมออกนะ กักนะไม่ยอมออก พอทีไม่อยากได้แล้วออกจังเลยนะเอเลน เราก็มาถึงโลสุดท้ายกันแล้ว เพชรจะหมด ไม่เหลือเปิดไอ้นี่แล้ว ขอหน่อย ขอปิดท้ายแบบ ไม่สวยแล้วล่ะ สวยไหม สวยไหม ขอสวยๆ เฮ้ย สวยจริง โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณเน็ตมาโบครับ ที่วันนี้ปล่อยเลท มา ขอ ไม่เอาแล้วนะ สีลุงแล้ว แตกลุงด้วยนะ ไม่เอา มันต้องลุงแล้วลุงเลยอ่ะ ชนะ ชนะ โอ้โห ตรงกลาง เป็นสีลุงก็ได้ โอเค 2ตัวได้ไหม โอเค ตัวที่2 ไม่นาน แตกลุงหน่อยครับ ไม่เหรอ อ่ะ 7บาทมันออกครบแล้ว ไม่ต้องมาแล้วนะ ขอละ ขอปิดสวยๆด้วยมิคาสะได้ไหม นะ วันนี้สมพรปากมาเยอะแล้วขอมิคาสะเถอะ
ノブレス・オブリージュ。当然の結果よ。
ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการสุ่มกาชาในวันนี้ หลายๆคนก็คงจะ <laughs> สาปแช่งผมอยู่ว่า <laughs> ตู้หน้าเนี่ย ไอ้ตู้ตัวเฟสนะ ให้ผมเกลือ ให้ผมแบบไม่ได้ SSR อยู่แน่เลยนะ ผมว่า <laughs> เอาจริง rate ตู้นี้เนี่ยผมว่ามันดี อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมว่าน่าจะดีเฉพาะวันนี้นะ สำหรับผมอะ คนอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจเขาน่าจะ rate เกลือกัน โอเค ทีนี้เราก็มี2ตัวละ ปัญหาคือ เอเลนเนี่ย ผมเล่นได้ ผมน่าจะเล่นได้ทีมยักษ์อะ เล่นกับทีมยักษ์อะ ทีมมนุษย์นี่คือผมไม่มี เอสคานอ LR ด้วย คิดว่าน่าจะไปลองหาทีมอื่นมาเล่นดูนะ เป็นว่าถ้ายังไงเดี๋ยวก็จะลองไปจัดทีมแล้วก็มาทำคลิป PVP รีวิวตัวละครกันนะฮะ นะ คิดว่าน่าจะไม่เร็วๆนี้น่าจะประมาณวันศุกร์ คิดว่า ก็วันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ